สภาพจิตใจตอนนี้เขา
ก็ก็โอเคครับโอเคก็ปรับตัวได้ระดับหนึ่งเราก็แค่ ทุกวันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่รอ รอให้ได้รับการตัดสินสักที
อืม
อยากให้กระบวนการมันมันไปถึงขั้นตอนของการพิพากษาสักที
อืม
เพราะว่าเรามัน เอ่อคือ มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
แล้วเท่าที่ ที่มีการ ไต่สวนมาไต่สวนคดีมาแล้วเราไปนั่งฟังเนี่ย เรา เราก็ได้เห็นการเขาเรียกว่าสืบพยานโจทก์เนาะ
ค่ะ
สืบพยานโจทก์ไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ดัง
การสืบพยานโจทก์ไปไปประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไปนั่งฟังดูเราก็ได้คือจากที่เราไม่รู้เลยว่า ว่าไอ้ธุรกิจนี้มันเป็นยังไง
อ่าฮะก็รู้
เราเราไม่รู้จักธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเราไม่ได้รู้เรื่องเลยไปนั่งฟังจนเริ่มรู้ว่ามันเออมันเป็นแบบนี้เหรอมันมันเขาทำกันแบบนี้เหรอแล้วก็ เอ่อคนที่มาเป็น มาเป็นพยานโจทก์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย ก็ไม่มีใคร คือเขาน้องก็เป็นจำเลยที่ยี่สิบเอ็ดอะ
อืม
จริงๆแล้วความเกี่ยวข้องกับกับคดีอะมันเหมือนกับ คนที่ที่จะเกี่ยวข้องมันจะอยู่ลำดับต้นๆกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะนั้นน้องเขาเขาก็เลยไม่มีพยานคนไหนที่พูดพาดพิงถึงเลยหรือว่าพยานคนไหนที่รู้จักหรือว่า
อืม
เอ่อเกี่ยวข้องกับกับธุรกิจนี้อะไรแค่นั้นเองมันก็แค่เป็นภาพ
ค่ะ
ภาพในอดีตของเขาที่ เขาเคยเขาเคยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเป็นสามีภรรยากับกับ คนที่ทำธุรกิจ ในช่วงที่แม้เขาจะไม่ได้ไม่ได้ร่วมทำธุรกิจด้วยแต่ว่าช่วงหนึ่งก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ว่าในการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่
อืม
ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีใช่ไหมฮะเพราะนั้นเขาก็เลยเขาก็เลยไม่มีใครรู้หรอกผมว่าตอนนั้นแม้แต่คนทำธุรกิจก็ไม่มีใครรู้หรอกผิดหรือถูก
อืม อืม
แม้แต่เราไปนั่งฟังตรงนี้เรายังมองไม่ออกเลยมันผิดหรือมันถูกวะเนี่ยเรายังนั่งไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเออจนสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราหวังที่สุดก็คืออยากให้กระบวนการยุติธรรมมันมันเกิดขึ้นสักทีมีการตัดสินสักทีซึ่งซึ่งจากที่ไปนั่งฟังผม
เออ ค่ะ อืม
ผมยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรผิดเลยสำหรับตัวน้องเขานะผมยังไม่เห็นว่าเขาไปเกี่ยวข้องตรงไหนเลยแค่นั้นเอง
อืม
เวลาที่ไปเยี่ยมกันนะคะบทสนทนาที่เราได้พูดคุยกัน
มัน ผมว่ามันมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันสิ่งที่ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
อ่า
ก็คือผมบอกแล้วว่า ในเมื่อผมเชื่อมั่นในตัวเขา
อืม
แต่หน้าที่พิสูจน์มันต้องเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องพิสูจน์นะครับก็ความยุ่งยากของเขามันอยู่ตรงที่ว่า
อืม
เขา ถูก รวม กล่าวหาเขารวมอะถูกรวมมัดกระจุกเข้าไปอะในการกล่าวหาโดยที่โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด
อืม อืม
เขาผิดตรงไหนแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเอ้าก็ ก็กินใช้เสวยสุข ผมว่าตรงนั้นมันต้องแยกให้ออกนะต้องแยกให้ออกว่า เอ่อการการการใช้ชีวิต ในตอนที่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีในฐานะของคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ย สิ่งใดที่สามีให้ใช้หรือให้กินให้ใช้เขาเลี้ยงดูเนี่ยมันก็ เขาเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าการได้รับการเลี้ยงดูจากสามีมันจะเป็นเรื่องผิดอะไรเงี้ยมันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาก็ต้องไปพิสูจน์เองแล้วว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่
แล้วตอนนี้ความเป็นห่วงข้างในอะค่ะ เขาเป็นห่วง่เออ
เอ อ ผมว่าเท่าที่ผมไปเยี่ยมทุกวันเนี่ย มันมันก็เป็นสิ่งที่ที่เขายึดมั่นแล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจที่ดี แล้วก็
อืม
มันไม่ใช่แค่กำลังใจสำหรับเขามันก็เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยที่ ที่เรา เราก็ไปซึมซับตรงนั้นนะมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าการที่เข้าไปเชื่อมั่นใครสักคนหนึ่งที่เราเชื่อว่า
อืม
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแต่หน้าที่พิสูจน์ก็อย่างที่บอกมันเป็นหน้าที่ของเขาเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นในตัวเขาที่ผมที่ผมเข้าไปเนี่ยมันก็ต้อง มันต้องมีอุปสรรคมีขวากหนามแล้วก็มีบ่วง เขาเรียกว่าคลื่นคลื่นที่มันซัดสาดมาโดนตัวผมนี่ที่ที่จะต้องฟกช้ำดำเขียวไปอ่ะ
อืม
ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ว่าผลกระทบกับชีวิตผมก็เกิดขึ้นมาร่วมร่วมสองปีละ
ค่ะ อืม
ซึ่งก่อนที่จะ ก่อนที่จะมั่นใจที่จะเข้ามาร่วมชะตากรรมที่จะ ร่วมชะตากรรมที่ไม่ได้ก่อแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ก่อ
อืม
แต่ว่า ความเกี่ยวข้องมันไปเกี่ยวข้องโดยที่ผมว่ามันเป็นวิบากกรรม
ค่ะ
คิดซะว่ามันเป็นวิบากกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเขาถ้าถ้าเราไม่อยู่ข้างเขาแล้วใครจะอยู่ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าผมปล่อยมือเขาแล้วเขาเขาจะสู้ยังไงแค่นั้นเองเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเรายังอยู่ตรงนี้ส่วนตัวผมเองอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าได้นำเสนอข่าวกันไปว่าผมเกี่ยวข้องกับกับการฟอกเงิน หรือว่าผมเกี่ยวข้องกับการจะเอารถคันนั้นไปขายมั่งไปอะไรมั่ง ผมก็ได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าการที่ผม ผมพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็แล้วก็รอการพิสูจน์ตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการพิสูจน์ว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย ผมว่า จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่รู้รู้อยู่แล้วว่าว่าอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ว่า
อืม
เมื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องงั้นผมแค่ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็ตอบไปแล้วว่าทำไม
อืม
แล้วการตอบของผมเนี่ยมันตอบมันตอบมาตั้งตั้งแต่ก่อนจะถูกแจ้งข้อกล่าวหา
อ่า
มันตอบเหมือนเดิมทุกอย่างมาตลอดอะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่แล้วสุดท้ายก็คือไม่เป็นไร เราอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้กระบวนการยุติธรรมเราก็
อืม
เราก็หวังว่าความ ความบริสุทธิ์ของเราข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริงสิ่งที่เราพูดไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมันจะโปรเทคเราเองมันจะมันจะรักษาเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรครับก็คงเป็นช่วงที่ มองในแง่ดีก็คือมันก็ได้รับรู้ว่าว่าอย่างน้อย คำพูดว่า เอ่อ คนเรา ถ้า ถ้าเชื่อมั่นแล้วก็รักใครสักคนหนึ่งก็ต้องก็ต้องสู้แล้วพิสูจน์
อืม
อืม
จับมือไปด้วยกัน
อืม
ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยผมก็บอกมาตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็ ก็กำลังพิสูจน์ได้เห็นว่า อย่างที่บอกฮะการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด
เป็นเป็นแบบว่าจุดพิสูจน์รักแท้สำหรับพี่กับ
คือจริงๆจริงๆเป็นเป็นการพิสูจน์รักแท้ไหมผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
กี่เลย
อืม
ผมทำเรื่องที่มันถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องที่คนคนหนึ่งสมควรทำผมคิดว่ากลับกันถ้าผมเป็นคน ที่ที่ต้องที่ต้องโดนอย่างนั้นบ้างแล้วเขาอยู่ผมก็เชื่อมั่นเขาก็คงทำอย่างนี้ ผมเชื่อมั่นว่าไม่เฉพาะผมผมไม่ใช่คนพิเศษอะไรขนาดนั้นหรอกผมเชื่อมั่นว่าพี่ๆนักข่าวเองหรือว่า ประชาชนทั่วไปใครก็ได้มนุษย์มนุษย์ปุถุชนทั่วไปสามัญชนทั่วไปที่ที่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรอะไรมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย
อืม
ผมว่า ก็ก็คงทำเหมือนกันกับผม
อย่างหลายคนก็มองว่าอีกสองปีมันเหมือนเวลายี่สิบปีสำหรับคนที่รอมันคือความทรมานสำหรับพี่ปราบ
แค่นั้นเอง เอ่อ ผมจะพูดว่ายังไงดีอ่ะ เอาเอาเป็นว่าผมเคยพูดผมเคยพูดแล้วก็ยืนยันคำเดิมก็คือผมไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะกี่ปีผมไม่ได้คิดว่าคือผมรอแค่การพิสูจน์การตัดสินของศาลแค่นั้นเองถูกไหมซึ่งพอถึงการตัดสินทุกอย่างปั๊บเนี่ยมันมันจะสำคัญกว่าการที่เราต้องมานั่งอธิบายบอกว่าเราเฮ้ยน้องมันไม่ได้ผิดน้องมันไม่ได้ทำคือตอนนี้รอให้ศาลท่านตัดสินดีกว่าเพราะถ้าศาลท่านตัดสินปั๊บเนี่ยมันจะอธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วก็แล้วก็คำว่าสิบปียี่สิบปีสองปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีความหมายเท่ากับคำว่า
อืม อืม
ก็ก็ผมเคยพูดแล้วว่าเวลา
อ่า
ต่อจากนี้ไปเนี่ยคือผมใช้ชีวิตมาพอละเพราะนั้นเวลาที่เหลือของชีวิตที่
อืม
รอค่ะ
ที่ผมบอกว่าผมชีวิตที่เหลือผมให้เขาผมผมก็ก็ทำตามที่ผมพูดแค่นั้นเอง
อันอันนี้นี่พี่เดินทางเดินทางเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เดินทางไปทุกวันมาตลอดระยะเวลา
พี่ปราบตอนนี้กระบวนการ กระบวนการมันไป
สองปีกว่า
สองปีกว่า
ใช่ครับวันไหนที่วันไหนที่เขาไม่ปิดไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ใช่อะไร
ก็ไป
ไปทุกวันเลยพี่ปราบ
ผมไปทุกวัน
พี่ปราบครับขออนุญาตถามเกี่ยวกับ
ครับ
กระบวนการ
ลูกสาว
ลูกสาวผม
ใช่ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ลูกสาวตอนนี้ก็จบก็จบปริญญาตรีไปเรียบร้อย
อ่า
ครับเขาก็ทำงาน
ทำงานแล้ว
ลูกสาวของตัวพี่
ใช่
ภรรยา
ภรรยาผมก็เขาก็อยู่กับลูกสาวเขาอยู่ก็คือ
อืม
คือคุณแม่ของลูกใช้คำว่างี้ดีกว่าคุณแม่ของลูกผมเขาก็ยังอยู่ลูกผมก็ยังอยู่กับเขา
อ่า อืม
ถูกไหมส่วนตัวผมเนี่ยแยกออกมาอยู่นานแล้ว
เออ
ผมอยู่นานแล้วแต่ว่าถามว่าผมยังเข้าไปมาหาสู่ยังโทรติดต่อยังดูแลกันก็เหมือนเดิม
ก็ยังปกติ
เหมือนเดิมทุกอย่างนะไม่ได้มีปัญหาอะไร
ทำหน้าที่พ่อปกติใช่ไหมพี่ปราบ
ถูกต้องมันก็เป็นอย่างนี้มามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลาสิบยี่สิบปีก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพียงแต่ว่าผม
อืม
พี่ๆน้องๆนักข่าวจะสังเกตดูว่าผม ผมเป็นคนเก็บตัวผมทำงานแล้วแล้วก็ผมไม่ได้มี
เออ ค่อนข้าง
ไม่ได้มีมีความเป็นแบบว่าไม่ถูกหรือว่าทำตัวแบบไม่ไม่ให้ความร่วมมือนักข่าวอ่ะผมก็เป็นคนนอบน้อมแบบนี้เพียงแต่ว่าผมเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ค่อยเป็นข่าวแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างอย่างเช่นสมัยก่อนที่มันมีข่าวเรื่องเรื่องปราปต์ปฎลทิ้งลูกทิ้งเมียแบเบาะไม่เคยดูแลลูกผมมีข้อพิสูจน์อยู่แล้วว่าความเป็นจริงคืออะไร
เออ ครับ อย่า พี่ไม่เคยออกมาแก้ข่าวเลยนะ
ผมไม่แก้เพราะว่าการที่การที่
อืม
การที่ผมโทร ส่วนตัว
ว่า
คุยกับทางคนที่ออกมาให้ข่าวก็คือคนที่ออกมาให้ข่าวเป็นใครอ่ะเป็นอดีตภรรยา
อืม
เป็นอดีตแม่ยาย เป็นลูกชายของผมซึ่งลูกชายของผมเขาไม่รู้เรื่องผมก็แค่เอาหลักฐานให้ดูว่าลูกครับ
<laughs> ลูกเขาลูกเขา
ที่ที่ที่เขาบอกว่าพ่อทิ้งตั้งแต่แบเบาะไม่เห็นหัวไม่อะไรเลยลูกดูรูปนะวิวัฒนาการของลูกที่พ่อเลี้ยงมามันเป็นแบบนี้แบบนี้
เออฮะ
จนลูกอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราอธิบายแค่นั้นเองแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขายังต้องรักเคารพแม่กับยายของเขา
ครับ อืม
ยังต้องเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการที่จะออกมาพูดเรื่องอะไรในครอบครัว เอ่อผมโดนไปแล้วอ่ะผมบอกว่าบ้านเราอ่ะมันเป็นเรื่องของกระแสข่าว
อ่าฮะ
พอเวลาโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นไปทำร้ายคนที่เรารัก
อืม
เป็นคนทำร้ายคนในครอบครัวมันก็มันก็วนเวียนอยู่แค่นี้เองอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือมันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยให้
อืม อะไรดี
เอ่อสถาบันครอบครัวของคนที่ได้ชมแข็งแรงขึ้น
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าคนเราต้องรู้สึกแยกต้องต้องรู้จักแยกแยะว่าว่าอะไรมันมันจำเป็นกับผู้เสพหรือไม่หรือไม่อะไรเงี้ยหรือว่ามันมันจะทำร้ายคนที่เรารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราโดนไปแล้วก็ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปี ผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมชอบให้ความจริงมันพิสูจน์ตัวมันเอง
อ่าฮะ
ผมไม่ชอบมานั่งโดยเฉพาะการแก้ตัวแก้ข่าวแล้วไปทำร้ายคนอื่นผมไม่ทำ
พี่ป่าขออนุญาตถามเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอ่ะตอนนี้มันไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ถึงขั้นตอนไหน
ในเรื่องในเรื่องของ
คดีความ
แยกแยกเป็นสองแยกเป็นสองส่วนนะ
อ่ะแยกๆไป ครับ
ของส่วนของน้องเนี่ยก็สืบพยานโจทก์อยู่
อ่า
อืม
สืบพยานโจทก์น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ฮะ
พอสืบพยานโจทก์เสร็จปั๊บก็จะเป็นเรื่องของการสืบพยานจำเลย
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
ก็ก็แล้วก็ศาลท่านก็ตัดสินแค่นั้นเองก็ก็มาพูดถึงสืบพยานโจทก์ก็ปีกว่า
อืม
อ่าฮะ
อย่างอย่างที่บอกพยานพยานจะเยอะแต่พยานที่มาแต่ละคนแต่ละคนก็ที่ที่มานั่งฟังแล้วเนี่ยมันมันก็เป็นส่วนที่ที่เขาจะมาให้ข้อมูลในส่วนที่โจทก์ก็เตรียมมาครับในส่วนของของน้องก็คงต้องรอเรื่องการสืบพยานจนจบในส่วนของผมเนี่ยผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของการ
อาจารย์
ข้อหาฟอกเงิน
อ่าฮะ
อันเป็นคดีอาญา
อ่า
ซึ่งคดีหลักของข้อเอ่อของของข้อหาฟอกเงินอันเนี้ย มันเป็นคดีมาจากการฉ้อโกงคดีแรก
คดีแรกแล้วมา
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ซึ่งในคดีแรกในสำนวนของ ดี เอส ไอ ที่ส่งไปให้อัยการก็คือผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแรกเลย
อ่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
นี่
และสิ่งที่ไปแตะไปเกี่ยวข้องคืออะไรก็คือการขับรถคันนั้นจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเขาเชื่อว่านั่นแหละคือการปกปิดทรัพย์
อาจารย์คนหนึ่ง อ๋อก็เลยพี่ก็เลยพี่ก็เลยโดน
ตั้งใจปกปิดทรัพย์ ตั้งใจซึ่งเราก็ได้อธิบายตั้งแต่ขับรถแล้วว่าเราขับรถเพราะเขาว่าเพราะวันเราขับไง
อืม
เจ้าของรถเขาผ่าตัดไส้ติ่งแตกไงเขาขับไม่ได้เราขับเสร็จเราก็เอากุญแจมาคืนก็หมดหน้าที่เราแล้วไง
อ่า เขา อ่าเป็นหลักฐาน
เราก็ทำแค่นี้ไงซึ่ง
มีข้อเท็จจริงที่
ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินเนี่ยมันต้องแจ้งผู้ต้องหาหลัก
อืม
ผู้ต้องหาหลักก็คือผู้ต้องหาที่หนึ่งในคดีฉ้อโกง
โอ้โหครับ
เขายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาคนเหล่านั้นเลย
อ่า
ตอนนี้ยังไม่แจ้งคนที่แจ้งโดนเขาแจ้งเรื่องข่าวฟอกเงินผมคนเดียว
โอ้โห
โดน
แต่แต่พี่ก็ไปไป defense อะไรเรียบร้อยแล้ว
ผมก็ไปรายงานตัวทุกเดือนเนี่ย
เรียก ทุกเดือน
เกือบสองปีแล้วเนี่ย
สองสองไปรายงานตัวทุกเดือนสองปี
เกือบเกือบสองปีแล้วเนี่ยงานการผมอย่างที่รู้ว่า อย่างที่ตามข่าวอยู่ก็จะเห็นว่าละครผมถามว่าผลกระทบยังไงบ้างก็อย่างเห็นผมไปซ้อมละครเวทีเรื่อง
อืม
ที่รัชดาลัยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ฮะ
จนแถลงข่าวไปเรียบร้อยสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวผม
อ่าฮะ
เออ
อะไรเงี้ย
ใช่
หรือหรือละครที่ผมถ่ายไปหลายๆเรื่อง สี่ห้า คิวแล้วสุดท้ายก็ต้อง reshoot ใหม่เปลี่ยนตัว
ไปขึ้นมาอ่าฮะ
หรือทุกวันนี้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้จัดก็ยังโทรว่าจบหรือยังเรื่องของผมจะได้
อืมอ่า
จะได้ให้ทำงานต่อเพราะว่าผู้ใหญ่เมตตาผมตลอดผมผมทำงานมา
อ่าฮะ ใช่ฮะ
ยี่สิบสามสิบ ปีผมไม่เคยขาดงาน
อ่า
เราเราจะเจอกันตลอดแต่ว่าเราอาจจะคุยกันน้อยเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยคุยกับ
หน่อย
คือเราทักทายยกมือไหว้เราเถอะ ผมเชื่อว่าผมน่ารักกับสื่อนะแต่ว่าผมเป็นคนไม่เก็บตัวผมขี้อายผมไม่ค่อยคุยกับสื่อแค่นั้นเองผมจะคุยเฉพาะเรื่องที่ที่อยากอยากที่มันจำเป็นที่มันเอออะไรเงี้ยเพราะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ใช่วัยรุ่นที่มันจะเป็นกระแสข่าวที่มันมีคนตุ๊บแบบเล่นอะไรเงี้ยเออเราไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็เลยไม่คุยใช่ใช่เราก็เลยไม่ได้นั่นแต่ทีเนี้ยอย่างที่ผ่านมามันกระทบกับชีวิตผมก็คือสองปีก็คือไม่ต้องไม่ต้องทำงานแล้วจะมีงานก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับเป็นงานหนังต่างประเทศก็เป็นหนังครับ
อ่า อ่า ไม่มีก็ต้องมีข่าว gossip อะไรเงี้ย อ่า แต่ว่ามันจะจบไหมฮะจะจบภายในปีสองปีนี้ไหมฮะคดี
ผมคิดว่ามันเดี๋ยวมันก็ต้องจบฮะเดี๋ยวก็ต้องจบเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
จบนะฮะ
เอ่อ อะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าขั้นตอนของการเกิดเรื่องต่างๆเนี่ยมันมี record เป็นหลักฐานกันหมดว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและทำเพื่อเจตนาอะไรโดยที่มีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานที่มันเป็นหลักฐานทั้งวงจรปิดทั้งอะไรทั้งมีมันมีหมดฮะมันมีครบหมดเพราะว่าเราทำอย่างผมทำอย่างทุกอย่างด้วยอย่างบริสุทธิ์ใจและเปิดเผยแค่นั้นเองครับ
ใช่ โอ้ย
เพราะฉะนั้นเราก็ก็แค่ว่าโอเคในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่กล่าวหา
กล่าวหาเราก็มีหน้าที่แก้
เราก็มีหน้าที่ไปแก้ข้อกล่าวหาแค่นั้นเองเขาก็ต่างคนต่างทำหน้าที่
ข้อกล่าวหา เพราะว่าเรามัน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 คดีมันดูมันใช้วิธีการกล่าวหาไว้ก่อน
ครับก็ก็มันเป็นเช่นนั้นแหละก็ก็คงเหมือนกันนะเหมือนอย่างที่เราเห็นหลายๆหลายๆครั้งที่ผ่านมาเขาก็บอกเขาก็ทำตามหน้าที่เขาเราก็ไปทำตามหน้าที่เรา ถึงเวลาที่อย่างเช่นน้องเนี่ยเขาติดมาสองปีกว่าก็ก็คงเหมือนอย่างเบนเลสซิ่งเนี้ยเขาติดไปกี่ปีพอสุดท้ายตัดสินออกมาเขาผิดเขาไม่ได้ผิดอะไร
อ่า ก็ไม่ได้ผิดอะไร
เขาก็รอดเขาก็ ก็นั่นแหละครับก็ชีวิตเขาก็เสียไปสี่ห้าปี
เออใช่
เหมือนกันเอาง่ายๆเลยน้องเนี่ยก็ตอนนี้สองปีกว่าเขาก็เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วสองปี
เขาอยู่ภายในเรือนจำสองปีกว่าถ้าตัดสินมาว่าเขาไม่ผิดก็เขาก็เสียนั่นแหละก็เสียเวลาไป
ก็เสียสองปีกว่า
ส่วนผมยังไม่ได้ถูกตัดสินอะไรถูกแจ้งข้อหาแล้ว
จะโดน
อัยการยังไม่ส่งฟ้องด้วยนะ
อ่า
ยังไม่ได้ส่ง ผมก็ไปรายงานกับอัยการตลอดอัยการก็ยังไม่ส่งฟ้องเพราะนั้น ผมก็จะอยู่ตรงเนี้ยเหมือนถูกจองจำอยู่ในตรงเนี้ย
ในสังคม
ไปตรงไหนก็ไม่ได้ แต่ผมผมผมไม่ได้รู้สึกว่าเวลาผมไปเจอสื่อใครถามผมแล้วผมจะอายที่จะที่จะไม่ตอบ
การทำ
หรือว่าจะอายที่จะบอกว่าผมไปเรือนจำทุกวันไปเยี่ยมแฟน ผมไม่อายเลยที่จะบอกว่าแฟนผมอยู่ในเรือนจำเพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่ที่เขายังผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ได้ ผมไม่รู้สึกว่ามันจะต้องอายเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
โอเคขอบคุณครับพี่ปราบ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่ปักเดี๋ยว insert ก่อนนะครับ